สวัสดีค่ะ เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องหมอฟ้าไพ่ยิปซีนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการอ่านดวงประจำวันนะคะ สถานการณ์โดยรวมนะคะของคนที่เกิดทั้ง 7 วันนะคะ ประจำวันที่ 24 นะคะ มีนาคมนะคะ พ.ศ. 2564 นะคะคำพยากรณ์ดวงประจำวันนะคะ เป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้างนะคะ เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยก็แล้วกันนะคะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดในแต่ละวันนะคะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ หมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวนะคะ ทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ เริ่มต้นกันที่ 100 บาทนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็ตั้งจิตอธิษฐานกันได้เลยนะคะ ขอให้ไพ่ยิปซีนี้นะคะ จงบอกกล่าวสถานการณ์โดยรวมนะคะ ของคนที่เกิดทั้ง 7 วันนะคะ ประจำวันพุธนะคะ ที่ 24 มีนาคม พ.ศ. 2564 นี้ได้อย่างถูกต้องแม่นยำและชัดเจนนะคะ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ ตั้งแต่คนวันอาทิตย์นะคะ คนวันอาทิตย์ได้ไพ่อะไรกันบ้างนะคะ 8 เหรียญนะคะ Devil นะคะ The Empress นะคะ ก็เรียกว่าคนวันอาทิตย์นะคะ หน้าที่การงานนะคะ มีความทะยานอยากนะคะ เรียกว่าอยากจะทำไปหมดทุกอย่างเลยนะคะนะ Devil นะคะ ไอ้นู่นก็อยากทำไอ้นี่ก็อยากทำนะคะ ควรจะมีในเรื่องของการวางแผนงาน การวางโครงการ การจัดการสิ่งต่างๆ ให้รอบคอบให้ดีด้วยนะคะ รวมถึงหน้าที่การงานก็มักจะมีคนคอยอุปถัมภ์นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูดีนะคะ ได้รับความร่วมมือจากคนรอบข้างเป็นอย่างดี มีโอกาสที่จะได้รับงานโครงการใหญ่ๆนะคะนะ รวมถึงนะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ ขอให้มีความขยันนะคะ ความมุ่งมั่นนะคะ ความอดทนนะคะ แล้วหน้าที่การงานจะประสบผลสำเร็จนะคะ คนวันอาทิตย์บางคนก็เรียกว่าทำงานมากกว่า 2 อย่างนะคะ ใครที่มีในเรื่องของการค้าขายนะคะ ประกอบกิจการเป็นของตัวเองนะคะ ก็เรียกว่า จะประสบผลสำเร็จดีนะคะ มีความเจริญรุ่งเรืองดีนะคะนะ มีความมั่นคงนะคะ การเงินนะคะ เรียกว่าคนวันอาทิตย์นะคะ กินเก่งทานเก่งใช้เงินเก่งใจใหญ่ใจกว้างนะคะนะ แต่ก็เรียกว่าการเงินไม่ติดขัดนะคะ เพราะว่าคนวันอาทิตย์นะคะ มีรายได้ที่ดีเข้ามานะคะ เรียกว่ายิ่งขยันยิ่งได้ตังค์นะคะ บางคนอาจจะเกี่ยวข้องในเรื่องของธุรกิจสีเทาๆนะคะ การเป็นเจ้ามือนะคะนะ การเล่นหวย การเล่นหุ้นก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ หรือใครบางคนนะคะ ช่วงนี้กินเก่งทานเก่งระวังน้ำหนักตัวขึ้นด้วยนะคะนะ ระวังโรคอ้วนนะคะ ไขมันคอเลสเตอรอลนะคะ รวมถึงกินร้อนช้อนกลางนะคะนะ อาจจะมีในเรื่องของปวดท้องนะคะ ท้องร่วงท้องเสียนะคะ กรดไหลย้อนเกิดขึ้นนะคะ หรืออาจจะมีในเรื่องของโรคประจำตัวนะคะนะ เรียกว่าอาจจะต้องมีในเรื่องของการพบแพทย์พบหมอตรวจสุขภาพบ้างนะคะ หรือมีในเรื่องของการออกกำลังกายนะคะนะ เพื่อที่จะเป็นการผ่อนคลายความเครียดนะคะนะ ลดน้ำหนักตัวนั่นเองนะคะ ถ้าใครที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วนะคะระมัดระวังในเรื่องของอาหารการกินนิดนึงนะโดยเฉพาะพวกไขมันพวกแป้งนะคะนะ การเงินก็เรียกว่าไม่ติดขัดนะคะถ้าในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วนะคะเรียกว่าช่วงนี้นะคะแฮปปี้มีความสุขดีนะคะนะมีดวงของการตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะนะมีสมาชิกใหม่เพิ่มนะคะคนโสดนะคะมีโอกาสที่จะได้พบรักนะคะนะหรือนะคะมีโอกาสที่จะเสียตัวนะได้ด้วยเช่นกันนะคะบางคนนะคะมีดวงของการที่แบบได้พบรักเพศเดียวกันนะคะ ถ้าใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะนะก็เรียกว่ามีโชคอยู่เหมือนกันนะคะถ้าเป็นตัวเลขจากไพ่ยิปซีนะคะที่โดดเด่นเลยสำหรับคนวันอาทิตย์นะคะก็จะมีเลข5นะคะแล้วก็เลข3นะคะที่จะให้โชคนะคะในวันนี้นะจ๊ะ ต่อไปนะคะคนวันจันทร์นะคะ มาดูนะคะว่าคนวันจันทร์ได้ไพ่อะไรกันบ้าง6ไม้เท้า Chariot Judgment นะคะคนวันจันทร์นะคะหน้าที่การงานมีความมั่นคงดีนะคะถ้ามีในเรื่องของการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะก็เรียกว่าจะได้รับข่าวดีนะคะนะ Chariot นะคะกับ6ไม้เท้านะคะการงานการเรียนการสอบแข่งขันนะคะจะประสบผลสำเร็จจะมีดวงของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งความรับผิดชอบที่เยอะขึ้นที่มากขึ้นนะคะนะจะได้รับข่าวดีนะคะมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะนะผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาดีนะคะมีคนหยิบยื่นโอกาสที่ดีมาให้ด้วยนะคะรวมถึงนะคะดูเหมือนคนวันจันทร์นะคะจะมีความฝันความหวังนะคะกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเลยทีเดียวนะคะนะก็เรียกว่า ใครที่ตกงานว่างงานอยู่นะคะออกไปสมัครงานมีโอกาสที่จะได้งานนะคะใครที่ประกอบธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะก็ขอให้มีความขยันมีความกระตือรือร้นมากขึ้นนะคะนะแล้วจะได้รับข่าวดีนะคะมีดวงของการเดินทางไปในสถานที่หน่วยงานราชการนะคะเดินทางไปในสถานที่โบราณสถานเดินทางไปเยี่ยมคนป่วยคนไม่สบายนะคะหรือเดินทางไปทำบุญก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ถ้าในเรื่องของการเงินนะคะเรียกว่าคนเกิดวันจันทร์นะคะใช้เงินเก่งนะ7ถ้วยนะคะอาหารของกินขนมนมเนยสิ่งต่างๆนะคะช้อปปิ้งออนไลน์นะคะนะหรือใครบางคนนะคะอาจจะกำลังมองในเรื่องของ รถยวดยานพาหนะบ้านที่อยู่ที่อาศัยนะคะนะก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะเรียกว่าการเงินไม่ติดขัดนะคะมีโชคลาภลอยแบบฟุกๆเข้ามานะคะแต่จะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับบุญและกรรมของแต่ละบุคคลนะคะตัวเลขจากทะเบียนรถจะให้โชคนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะใครที่ทะเลาะกันมีปัญหากันนะคะมีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันอภัยให้กันนะคะแต่ความรักช่วงนี้ดูเหมือนต่างคนต่างก็แบบ โฟกัสไปในเรื่องของหน้าที่การงานมากกว่านะคะนะเรียกว่าอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันอาจจะดูห่างเหินหมางเมินกันไปบ้างนะคะแต่โดยภาพรวมแล้วยังเป็นความรักที่ดีอยู่นะคะ ส่วนคนโสดนะคะ คนโสดมีดวงของการได้พบรักนะคะได้คู่ต่างชาติต่างประเทศนะคะ ได้พบรักแบบเจอปุ๊บถูกใจในทันทีนะคะนะหรือเดินทางนะคะก็เรียกว่าจะพบรักดีๆนั่นเองนะคะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะคนวันจันทร์นะคะ ต้องระมัดระวังในเรื่องของการเจ็บทรวงอกแน่นหน้าอกนะคะเจ็บตามเนื้อตามตัวด้วยนะคะตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข7แล้วก็เลข0นะคะที่ค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะสำหรับคนวันจันทร์นะคะ ต่อไปนะคะคนวันอังคารนะจ๊ะ มาดูนะคะว่าคนวันอังคารได้ไพ่อะไรกันบ้าง3เหรียญ ราชินีเหรียญ อ่ะ8เหรียญด้วยนะ ก็เรียกว่าคนวันจันทร์นะคะนะโดดเด่นในเรื่องของการเงินนะคะการลงทุนนะคะการร่วมหุ้นนะคะนะหรือการเล่นหุ้นก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะมีโชคนะคะนะมีโชคเข้ามานะคะนะเรียกว่าดวงดีดวงเฮงนะคะใครที่ติดต่อแบงก์ติดต่อธนาคารทำบัตรเครดิตทำสินเชื่อสิ่งต่างๆจะได้รับข่าวดีนะคะหรือใครบางคนอาจจะมีในเรื่องของเงินปันผลนะคะรายได้ที่เพิ่มขึ้นที่มากขึ้นนะคะนะอาจจะมีในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะนะปรับฐานเงินเดือนนะคะการค้าการขายเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะหน้าที่การงานมีความมั่นคงดีนะคะหรือใครที่กำลังมองช่องทางมองหาลู่ทางนะคะในการขยับขยายกิจการทำบางสิ่งบางอย่างเพิ่มเติมนะคะ คนวันอังคารได้ไพ่เหรียญทั้งนั้นเลยนะคะนะก็เรียกว่าใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคการเล่นหุ้นการเล่นหวยนะคะมีโชคเข้ามานะคะ การเงินเรียกว่าไม่ติดขัดนะคะมีรายได้ที่ดีเข้ามาจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะ ถ้าความรักนะคะเรียกว่าความรักช่วงนี้นะคะใครที่มีปัญหากันไม่เข้าใจกันนะคะหมอฟ้าแนะนำว่าพูดคุยกันให้มากขึ้นปรับความเข้าใจปรับเปลี่ยนทัศนคติกันนะคะนะบางคนก็เรียกว่าความรักมันเงียบเหงาหงอยเหงานะคะอยู่กับต้นไม้นะคะอยู่กับสัตว์เลี้ยงมากกว่าอยู่กับแฟนอีกนะในช่วงนี้นะคะนะแต่ก็โดยภาพรวมแล้วยังเป็นความรักที่ดีอยู่นะคะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะนะคนวันอังคารนะคะใครที่เจ็บป่วยไม่สบายอยู่จะมีอาการที่ดีขึ้นนะคะนะรวมถึงคนวันอังคารนะคะใครที่เจ็บป่วยไม่สบายอยู่นะคะอาจจะต้องมีในเรื่องของการซื้ออาหารเสริมนะคะซื้ออะไรที่แบบบำรุงร่างกายกินด้วยนะคะนะส่วนใครที่มีสุขภาพที่ดีอยู่แล้วก็เรียกว่าสุขภาพร่างกายโดยภาพรวมแข็งแรงดีนะคะใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคโชคลาภมีเข้ามานะคะเรียกว่าผู้หญิงนะคะนะจะให้โชคนะคะ แต่ถ้าเป็นตัวเลขจากไพ่ยิปซีนะคะตัวเลขมงคลนะคะก็จะมีเลข3เลข8แล้วก็เลข0นะคะที่จะให้โชคนะคะสำหรับชาววันอังคารนะคะ ต่อไปนะคะคนวันพุธนะจ๊ะ มาดูนะคะว่าคนวันพุธได้ไพ่อะไรกันบ้างสี่ดาบ The World 8ไม้เท้านะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอก Devil คนวันพุธนะคะเรียกว่าช่วงนี้นะคะมีความทะยานอยากนะคะอยากจะทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะบางคนก็ทำงานมากกว่า2อย่างนะคะบางคนนะคะมีดวงของการเดินทางนะคะไปเยี่ยมคนป่วยคนไม่สบายนะคะเดินทางไปงานอวมงคลนะคะหรือว่าเดินทางไปติดต่องานนะคะนอกสถานที่นะคะหรือบางคนชีพจรลงเท้านะคะเดินทางขึ้นเหนือลงใต้นะคะเดินทางไกลถึงต่างประเทศนะคะใครบางคนอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องในเรื่องของเอกสารวีซ่าหนังสือเดินทางนะคะเรียกว่าคนวันพุธนะคะจะมีช่องทางมีลู่ทางมีโอกาสดีๆเข้ามาหน้าที่การงานช่วงนี้นะคะอาจจะต้องอยู่ในสภาวะที่เรียกว่าประคับประคองไปก่อนนะคะนะด้วยสภาวะเศรษฐกิจและสิ่งต่างๆแต่ก็เรียกว่าจะดีขึ้นนะคะใครที่ตกงานว่างงานออกไปสมัครงานจะได้รับข่าวดีนะคะนะหรือใครที่สมัครงานไว้แล้วนะคะก็เรียกว่าให้รออีกนิดนึงนะคะจะมีในเรื่องของการเรียกตัวนั่นเองนะคะคนที่มีงานประจำทำอยู่แล้วนะคะเรียกว่าหน้าที่การงานมั่นคงดีนะคะนะแต่อาจจะมีความรับผิดชอบที่เยอะที่มากขึ้นที่เยอะขึ้นนะคะนะหรืออาจจะมีในเรื่องของการรับจ็อบการหารายได้เสริมก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะหรือใครบางคนช่วงนี้เดวิลนะคะจะเกี่ยวข้องในเรื่องของธุรกิจสีเทาๆนะคะนะการเล่นหวยนะคะนะหรือการเป็นเจ้ามือนะคะนะ ถ้าในเรื่องของการเงินนะคะเรียกว่าคนวันพุธนะคะการเงินไม่ติดขัดนะคะมีรายได้ที่ดีเข้ามานะคะเรียกว่านอกจากรายได้จากงานประจำแล้วอาจจะมีรายได้มาจากช่องทางอื่นนะคะโชคลาภลอยแบบฟุกๆก็มีด้วยเช่นกันนะคะหรือใครบางคนนะคะเรียกว่าคนวันพุธเป็นคนใจใหญ่ใจกว้างนะคะใช้เงินเก่งนะคะนะใจปั้มนะคะเพราะฉะนั้นให้รอบคอบในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะนะคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วนะคะโดยภาพรวมเป็นความรักที่ดีอยู่นะคะนะเอาใจใส่ดูแลกันมากขึ้นนะคะเรียกว่าพูดคุยกันมากขึ้นนั่นเองนะคะนะใครที่มีปัญหากันอยู่นะคะนะง้อกันบ้างนะคะนะเรียกว่างอนแต่พองามนะคะอย่างอนกันนานนะคะ ส่วนคนโสดนะคะมีดวงของการได้พบรักพบคนถูกใจนะคะนะเรียกว่ามีดวงของการได้พบรักในโลกออนไลน์นะคะได้คู่ต่างชาติต่างประเทศนะคะหรืออาจจะพบรักเพศเดียวกันก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะเรียกว่าคนวันพุธนะคะให้ระมัดระวังในเรื่องของอาหารการกินนะคะท้องร่วงท้องเสียนะคะโรคกระเพาะกรดไหลย้อนนะคะนะปวดเข่าปวดข้อปวดกระดูกนะคะหรือใครที่มีโรคประจำตัวอยู่นะคะก็เรียกว่าดูแลตัวเองนิดนึงนะคะควรจะละเว้นนะคะหรือว่างด ในเรื่องของอาหารที่แบบเป็นแป้งของมันๆนะคะนะเรียกว่าไขมันเบาหวานคอเลสเตอรอลมันจะขึ้นได้นะคะนะหรืออาจจะมีเหตุให้ต้องแบบล้มหมอนนอนเสื่อนอนพักรักษาตัวก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะในช่วงนี้นะ คนวันพุธนะคะหมอฟ้าแนะนำว่าให้ทำบุญกับคนตายกับโลงศพนะคะซื้อผ้าขาวห่อศพนะคะจะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวเองนะคะเพราะเรียกว่าช่วงนี้นะคะ Devil กับสี่ดาบนะคะอาจจะมีในเรื่องของลมเพลลมพัดนะคะนะเกิดการเจ็บป่วยไม่สบายแบบกระทันหันเกิดขึ้นได้นั่นเองนะคะแต่ก็เรียกว่าดวงยังแคล้วคลาดปลอดภัยอยู่นะคะใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข5มีเลข0แล้วก็เลข8นะคะที่จะให้โชคนะคะสำหรับชาววันพุธนะคะ หรือตัวเลขจากคนตายก็ให้โชคนะคะคนวันพุธนะ ต่อไปนะคะคนวันพฤหัสนะจ๊ะ มาดูนะคะว่าคนวันพฤหัสได้ไพ่อะไรกันบ้าง The Star 3ดาบ King ดาบ สิ่งที่ไพ่อยากบอกเสริม Magician คนวันพฤหัสนะคะนะช่วงนี้จะทำอะไรนะคะให้รอบคอบให้ใจเย็นนะคะนะ อย่าอารมณ์ร้อนอย่าใจร้อนอย่าขี้เหวี่ยงขี้วีนนะคะอย่าทิฐิสูงอย่าอีโก้สูงนะคะควรที่จะเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของคนรอบข้างด้วยนะคะนะเพื่อที่จะนำมาปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะนะสิ่งต่างๆนะคะให้เข้ากับ เพื่อนร่วมงานนั่นเองนะคะ Magician นะคะก็เรียกว่าคนวันพฤหัสนะคะเป็นคนที่เรียกว่า เอาตัวรอดได้แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเก่งนะคะรวมถึงเป็นคนที่ช่างพูดช่างคุยนะคะเป็นที่ปรึกษาให้กับผู้อื่นได้เป็นอย่างดีนะคะแต่คนวันพฤหัสมักจะขี้น้อยขี้น้อยใจนะคะนะบางครั้งชอบเก็บตัวเงียบนะคะไม่ชอบความวุ่นวายรักสันโดษนะคะนะระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ด้วยก็แล้วกันนะคะอาจจะมีในเรื่องของคำพูดอารมณ์นะคะ ทัศนคติที่ขัดแย้งกันนะคะหรืออาจจะมีในเรื่องของคำพูดที่ทิ่มแทงเสียดแทงจิตใจกันนะคะจะทำอะไรก็ให้รอบคอบให้ใจเย็นนะคะหรือใครบางคนนะคะอาจจะกำลังมองหาช่องทางมองหาลู่ทางมองหาโอกาสดีๆให้กับตัวเองนะคะมีดวงของการเรียนรู้นะคะการศึกษาหาวิชาความรู้สิ่งต่างๆเพิ่มเติมด้วยนะคะนะ Magician ก็เรียกว่าใครบางคนทำงานมากกว่า2อย่างเพราะฉะนั้นหน้าที่การงานช่วงนี้อาจจะแบบมีปัญหามีอุปสรรคสิ่งต่างๆเข้ามาให้เราต้องแก้ไขนะคะให้มองในเรื่องของมองหาที่ปรึกษานะคะคนที่เขามีความชำนิชำนาญเฉพาะด้านเฉพาะทางนะคะ การเงินนะคะก็เรียกว่าหาเก่งนะคะแต่ก็ใช้เก่งเหมือนกันนะคะโดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะคะมักจะหมดไปกับ ความสวยความงามนะคะหรือใครบางคนอาจจะหมดไปกับการซื้อข้าวของนะคะเข้าบ้านนะคะการตกแต่งบ้านนะคะการจัดสวนนะคะนะ การต่อเติมบ้านนะคะต่อเติมขยับขยายกิจการก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดอารมณ์การทะเลาะกันมีปากเสียงกันมีข้อขัดแย้งกันมีเรื่องไม่เข้าใจกันนะคะหรืออาจจะมีในเรื่องของอารมณ์ขี้หึงขี้หวงกันนั่นเองนะคะ ส่วนคนโสดนะคะเรียกว่ามีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามนะคะแต่ถ้าเป็นคนโสดนะคะดูเหมือนจะยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้กับใครนะคะกลัวผิดหวังกลัวเสียใจนะคะหรืออาจจะเพิ่งเจ็บปวดใจนะคะมาหมาดๆก็ได้ด้วยนะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะคนวันพฤหัสนะคะต้องระมัดระวังในเรื่องของระบบปอดทางเดินหายใจนะคะนะภูมิแพ้ผื่นคันเป็นไข้เป็นหวัดไอจามไม่สบายนะคะนะน่องหน้าแข้งกล้ามเนื้ออักเสบนะคะการเป็นตะคริวการเป็นเหน็บชานะคะ หรือใครบางคนนะคะนะที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะตัวเลขจากเบอร์โทรศัพท์นะคะตัวเลขจากบ้านเลขที่นะคะ ถ้าเป็นตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะนะก็จะมีเลข1นะคะแล้วก็เลข7นะคะที่จะให้โชคนะคะ คนวันพฤหัสนะคะสำหรับคนที่ มีคู่แล้วนะคะหมอฟ้าแนะนำว่าให้หมั่นจูงมือกันพากันไปทำบุญบ่อยๆนะคะนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใส่บาตรทำบุญนะคะหรือการเติมน้ำมันตะเกียงนะคะร่วมกันนะคะนะถวายสังฆทานร่วมกันก็ได้ด้วยนะคะนะจะเรียกว่าเป็นการที่แบบทำบุญร่วมกันเพื่อที่ศีลจะได้เสมอกันปัญหาสิ่งต่างๆมันจะได้เบาบางลงนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ คนวันศุกร์นะคะ มาดูนะคะว่าคนวันศุกร์ได้ไพ่อะไรกันบ้าง เด็กถือถ้วย อัศวินเหรียญ อัศวินถ้วย สิ่งที่ไพ่อยากจะบอก8ถ้วยนะคะ คนวันศุกร์นะคะช่วงนี้ก็เรียกว่าจะมีในเรื่องของการลงทุนเข้ามานะคะการลงทุนการร่วมหุ้นนะคะนะหรือใครบางคนอาจจะทำงานกันแบบหามรุ่งหามค่ำทำงานกันแบบดึกดึกดื่นดื่นเลยทีเดียวนะคะนะบางคนก็ทำงานแบบเข้ากะนะคะก็เรียกว่าจะได้มิตรที่ดีจะได้เพื่อนที่ดีเข้ามานะคะนะจะเป็นรวมถึงตัวเราเองนะคะมักจะเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับบุคคลอื่นนะคะหรือใครบางคนอาจจะอยู่ในสภาวะที่เรียกว่าเรียนรู้นะคะศึกษาหาวิชาความรู้สิ่งต่างๆเพิ่มเติมนะคะบางคนก็หมกมุ่นอยู่กับหนังสือหนังหาตำรับตำราในช่วงนี้นะคะสิ่งที่คิดสิ่งที่หวังสิ่งที่รอคอยจะประสบผลสำเร็จนะคะ จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคการเล่นหุ้นนะคะนะหมอฟ้าแนะนำว่าการเล่นหุ้นเล่นหวยนะคะหมอฟ้าแนะนำว่าคนวันศุกร์นะคะให้มีในเรื่องของการสวดมนต์การนั่งสมาธินะคะการปล่อยปลาในตลาดสดนะคะหรืออาจจะมีในเรื่องของการไถ่ชีวิตโคกระบือนะคะจะเป็นการเสริมดวงให้กับตนเองนะคะหรืออาจจะมีในเรื่องของการปฏิบัติธรรมนะคะการบวชชีพราหมณ์ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะคนวันศุกร์นะคะมีดวงของการเดินทางกลับถิ่นฐานบ้านเกิดนะคะนะเดินทาง ยามกลางค่ำกลางคืนนะคะหรือเดินทางไปทำบุญนะคะนะไปไหว้พระไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะใครบางคนจะเกี่ยวข้องในเรื่องของการเช่าการบูชาวัตถุมงคลด้วยนะคะการเงินเรียกว่าจะมีรายได้ที่ดีเข้ามานะคะนะจะได้รับทรัพย์รับโชครับเงินก้อนใหญ่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะนะก็เรียกว่าโดยภาพรวมแล้วเป็นความรักที่ดีนะคะนะแฮปปี้สุขสันต์มีความสุขดีนะคะเอาใจใส่ดูแลกันมากขึ้นนะคะเรียกว่าเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนั่นเองนะคะเป็นที่ปรึกษาที่ดีต่อกันนะคะอาจจะมีบ้างนะคะนอยกันงอนกันไม่เข้าใจกันนะคะแต่ก็จะกลับมาคืนดีกันนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ มีดวงของการได้พบรักพบคนถูกใจนะคะ ได้คู่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะนะหรือว่าเพื่อนนะคะ คนสนิทนะคะ อาจจะค่อยๆขยับสถานะนะคะ ขึ้นมาเป็นแฟนได้ด้วยนะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนวันศุกร์นะคะ8ถ้วยนอนไม่ค่อยจะหลับนะ นอนดึกๆดื่นๆนะคะนะ บางคนก็ทำงานดึกนะคะ บางคนก็มีหลายๆอย่างให้ต้องคิดนั่นเองนะคะ ให้ต้องกังวลใจนะคะ หมอฟ้าแนะนำว่าระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพความดันไมเกรนอาการวิงเวียนศีรษะด้วยนะคะ หรืออาจจะมีในเรื่องของการสวดมนต์ก่อนนอนนะคะนะเรียกว่าจะทำให้หลับสบายมากขึ้นนั่นเองนะคะ หรือถ้าใครมีในเรื่องของกิจการค้าขายนะคะนะช่วงนี้อาจจะต้องแบบค้าขายให้ช่วงค่ำๆช่วงเย็นๆหน่อยนะคะ จะค้าขายดีนะคะ ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ มีโชคลาภเข้ามานะคะ ตัวเลขจากความฝันนะคะนะตัวเลขจาก ไอ้ไข่นะคะนะหรือพี่จุกนะคะนะเรียกว่าอาจจะมาจากกุมารนะคะนะจะให้โชค แต่ถ้าเป็นตัวเลขจากไพ่ยิปซีนะคะ ก็จะมีเลข8แล้วก็เลข0นะคะ ที่จะให้โชคนะคะ แนะนำว่าให้ทำบุญก่อนการเสี่ยงโชคนะคะ คนวันศุกร์ ต่อไปนะคะ คนวันเสาร์นะจ๊ะ มาดูนะคะ คนวันเสาร์ได้ไพ่อะไรกันบ้าง6ดาบ1ถ้วย10ไม้เท้า สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกเสริมนะคะ7ไม้เท้า คนวันเสาร์นะคะ มีดวงของการเดินทางนะคะ ไปในสถานที่ใกล้น้ำใกล้ทะเลนะคะ เดินทางไปงานบุญนะคะ เดินทางไปงานแต่งงานนะคะ งานขึ้นบ้านใหม่นะคะ จะได้รับข่าวดีนะคะ มีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ มีคนหยิบยื่นโอกาสที่ดีให้นะคะ งานหนักงานเหนื่อยงานเยอะงานมากนะคะนะเรียกว่าให้อดทนให้ต่อสู้ให้ฝ่าฟันนะคะนะเพราะว่าช่วงนี้ไม่ว่าจะทำอะไรนะคะ การแข่งขันค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้เรานะคะ ทุ่มเทแรงกายแรงใจให้เต็มที่นะคะ กับสิ่งที่เราทำอยู่นะคะนะรวมถึงการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะคะ ต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะคะนะเพราะฉะนั้นก็เรียกว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านะคะนะใครที่มีปัญหากันไม่เข้าใจกันนะคะ สามารถที่จะไกล่เกลี่ยเคลียร์กันได้นะคะนะหรือหน้าที่การงานบางอย่างนะคะ อาจจะต้องอยู่ในสภาวะของการรอคอยนะคะนะแต่ก็เรียกว่าช่วงนี้ใครที่แบบ มีกิจการเป็นของตัวเองนะคะ10ไม้เท้านี่ออเดอร์เยอะนะคะนะงานค่อนข้างจะปังเลยทีเดียวนะคะนะ เรียกว่ามีลูกค้าเข้ามาอยู่ตลอดมีลูกค้าเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ จนบางครั้งใครบางคนนะคะ อาจจะรู้สึกว่าอยู่ในสภาวะที่เหนื่อยอ่ะอยากหยุดอยากลาพักร้อนนะคะนะอยากเดินทางไปพักผ่อนนะคะ การเงินนะคะ เรียกว่าคนวันเสาร์นะคะ หาเก่งนะคะ ในช่วงนี้การเงินเรียกว่าไม่ติดขัดนะคะ แต่ก็มีในเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายสิ่งต่างๆ ที่ค่อนข้างจะเยอะนะคะ แต่ก็เรียกว่าเอาตัวรอดได้นะคะนะรวมถึงมักจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์เข้ามาช่วยเหลือนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนที่มีคู่นะคะ มีดวงของการให้กำเนิดนะคะ1ถ้วยนะคะ เป็นความรักที่ดีนะคะ เรียกว่าอาจจะพาคู่ครองพาคนรักนะคะ ไปทานข้าวนอกบ้านนะคะ หรือว่าไปพักผ่อนไปตากอากาศในช่วงนี้นะคะนะ คนโสดนะคะ มีดวงของการได้พบรักนะคะนะเรียกว่าอาจจะพบรักกับคนที่ทำงานหรือว่าเพื่อนร่วมงานนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่เราไปติดต่องานด้วยนะคะ สุขภาพคนวันเสาร์นะคะ ระมัดระวังในเรื่องของการปวดบ่าปวดไหล่น่องหน้าแข้งกล้ามเนื้ออักเสบนะคะภูมิแพ้ผื่นคันเป็นไข้เป็นหวัดไอจามไม่สบายนะคะ รวมถึงใครบางคนกินเก่งทานเก่งนะคะ ระมัดระวังในเรื่องของโรคอ้วนน้ำหนักตัวขึ้นนะคะ ไขมันเบาหวานนะคะ ควรจะมีในเรื่องของการออกกำลังกายตรวจสุขภาพด้วยนะคะ โชคลาภส่วนใหญ่คนวันเสาร์จะมาจากลำแข้งลำขาจากความรู้ความสามารถของตัวเองมากกว่านะคะนะหรือถ้าจะมีโชคให้มีในเรื่องของการซื้อร่วมนะคะ กับคนรักกับคนใกล้ตัวนะคะนะกับคนในบ้านนะคะนะเรียกว่าจึงจะมีโชคนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขจากไพ่ยิปซีนะคะนะก็จะมีเลข6มีเลข0แล้วก็เลข7นะคะ ที่จะให้โชคนะ คนวันเสาร์นะคะ เช้ามาให้ใส่บาตรทำบุญนะคะกรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะ จะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวเองนะคะ ตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีในวันนี้เรามาดูกันนะคะ ว่าไพ่ยิปซีนะคะ จะให้เลขมงคลประจำวันพุธที่ 24 นะคะ มีนาคมพ.ศ. 2564 นี้เป็นตัวเลขอะไรกันบ้างนะจ๊ะ เลข0เลข2เลข2นะคะนะอาจจะมีในเรื่องของเลขเบิ้ลนะคะ ในวันนี้นะคะนะก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีโชคมีลาภได้รับทรัพย์รับโชครับเงินก้อนใหญ่นะคะ ฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ